เชื่อป่ะเมื่อก่อนหลอดไฟที่เราหาซื้อกันได้ทั่วไปเคยถูกเอามาตั้งแสดงโชว์เหมือนเป็นของพิเศษให้คนไทยเราได้ไปโชว์คนไทยในสมัยนั้นก็คิดประมาณว่าเฮ้ยสิ่งนี้คืออะไรทำไมมันให้แสงสว่างได้วะก็ต้องย้อนกลับไปตอนสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการนำเข้าหลอดไฟมาและเอาไปติดตั้งหน้ากระทรวงกลาโหมทีนี้ชาวบ้านก็แห่มาดูกันเต็มเหมือนมาดูโชว์เวทมนต์เลยจ้าเพราะว่าในตอนนั้นหลอดไฟยังเป็นของที่มีแต่ในกระทรวงใหญ่ๆในรัฐบาลแล้วก็พวกบ้านคนรวยก็เท่านั้นบ้านคนชนชั้นกลางยังเป็นตะเกียงน้ำมันอยู่เลยพอหลอดไฟเริ่ม mass มากขึ้นก็จะต้องมีคนผลิตไฟฟ้าให้ชาวบ้านใช้ใช่ปะมันก็เลยมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นแต่ปัญหาคือตอนนั้นยังไม่มีหน่วยงานกลางด้านไฟฟ้าไฟฟ้ามันก็เลยมาไม่เสถียรไฟตกและไฟดับบ่อยลองคิดดูดิถ้าตอนนั้นเราเปิดร้านขายข้าวแล้วลูกค้ามากินข้าวตอนเย็นแล้วไฟดับจะทำมาค้าขายกันยังไงก็เลยเกิดมาเป็นกฟผด้วยการรวมกิจการของหน่วยงานด้านการผลิตและส่งพลังงานไฟฟ้าสามแห่งจัดตั้งมาก็เพื่อผลิตไฟฟ้าและก็สร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าประมาณว่าเขาพยายามจะทำให้ประชาชนคนธรรมดามีไฟฟ้าใช้แบบไม่ติดขัดงานแรกของกฟผก็เริ่มจากการวางโครงสร้างพื้นฐานพวกโรงไฟฟ้าเขื่อนและสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเอาจริงจนถึงทุกวันนี้กฟผนี่แหละก็คือผู้ผลิตไฟฟ้าหลักของประเทศเราไปแล้วแต่ที่เฟี้ยวคือตอนนี้กระแสโลกเขาปรับมาเป็น net zero ลดการปล่อยคาร์บอนมากขึ้นพี่ใหญ่กฟผเขาก็ไม่ได้อยู่ที่การผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแบบเดิมแต่ตอนนี้พี่แกโฟกัสไปที่พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นก็พวกพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำล่าสุดพี่แกเล่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำในเขื่อนซะเลยผลิตไฟฟ้าได้เยอะพี่แกก็ใช้เทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้ามาเพื่อบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าทั้งประเทศไทยได้แบบโคตรเฟี้ยวถือได้ว่ากฟผเป็นองค์กรรัฐที่ทำงานได้แบบมืออาชีพมีวิสัยทัศน์และทันโลกจัดจัดโคตรเจ๋ง